หาชมยากวาฬบรูด้าจำนวน2ตัวโผล่อวดโฉมว่ายกินปลาใกล้ฝั่งบางสะพานครั้งแรกในหลายสิบปี สร้างความตื่นตาให้ชาวบ้านที่พบเห็น วันที่ 6 มีนาคม 2568 นายเอกฤทธิ์ ดวงมาลาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติอีวาสยาม อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เผยว่าเจ้าหน้าที่อุทยานได้รับแจ้งจากชาวประมงในอำเภอบางสะพานว่าพบวาฬบรูด้าเข้ามาหากินในทะเลอ่าวไทยใกล้ชายฝั่งในพื้นที่อำเภอบางสะพาน จึงได้ลงตรวจสอบจนพบวาฬบรูด้าขนาดใหญ่พอสมควรจำนวน2ตัวกำลังโผล่ขึ้นมาจากน้ำทะเล เพื่อกินฝูงปลาเป็นอาหาร และว่ายวนต้อนฝูงปลามารวมกลุ่มกัน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สามารถบันทึกภาพพฤติกรรมของวาฬบรูด้าได้อย่างชัดเจน เนื่องจากพิกัดที่วาฬบรูด้าหากินอาหารนั้นอยู่ห่างจากบริเวณท่าเรือประจวบตำบลแม่รำพึง อำเภอบางสะพานไม่ไกลในระยะที่สามารถเห็นได้ชัด สำหรับการปรากฏตัวของวาฬบรูด้าในครั้งนี้ สร้างความตื่นตาให้แก่ชาวบ้านที่พบเห็น และถือเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับอุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ทำหน้าที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่เป็นอย่างมาก ขณะที่ช่วงนี้เป็นฤดูปิดอ่าว เพื่อให้ปลาได้วางไข่ทำให้มีสัตว์น้ำจำนวนมาก จึงเป็นโอกาสที่เราจะได้เห็นวาฬบรูด้ามาหากินใกล้แนวชายฝั่งรวมถึงสัตว์ทะเลที่สำคัญชนิดอื่นด้วย จึงขอฝากพี่น้องประชาชนพี่น้องชาวประมงช่วยกันดูแล และระมัดระวังการเดินเรือในระยะนี้ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้หากพบเห็นวาฬบรูด้าหรือสัตว์ทะเลอื่นที่มีความสำคัญสามารถแจ้งข้อมูลมาได้ที่อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามได้ ทางด้านนายวิรัต เอี่ยมสะอาดเจ้าหน้าที่ประจำบริษัทท่าเรือประจวบเผยว่า เมื่อช่วงสายขณะที่ตนกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณท่า A2 ได้พบเห็นวาฬบรูด้า2ตัวกำลังว่ายวนเพื่อต้อนฝูงปลาก่อนที่จะอ้าปากกว้างประมาณ 90 องศา เพื่อกินสัตว์ทะเลอย่างสบายใจ จึงได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพไว้ได้ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่พบเห็นวาฬบรูด้าขึ้นมาหาอาหารในบริเวณนี้ ซึ่งปกติจะพบเจอแต่ฉลามวาฬเข้ามาหาอาหารกินในบริเวณนี้ ส่วนจุดที่พบวาฬบรูด้าเป็นพื้นที่ระหว่างชายฝั่งกับปลายท่าเทียบเรือ A2 ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 250 เมตร โดยจุดที่วาฬบรูด้าขึ้นมากินอาหารอยู่ห่างจากชายฝั่งเพียงแค่ประมาณไม่เกิน 150 เมตร ซึ่งถือเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าทะเลในบริเวณนี้ ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นอย่างมากเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของบรรดาสัตว์ทะเลน้อยใหญ่อันจากความ ร่วมมือร่วมใจกันจากทุกภาคส่วน เพื่อที่จะรักษาทรัพยากรทางทะเลในพื้นที่ให้คงอยู่สืบไป